การแพร่ระบาดของ COVID-19 ไปทั่วโลก มีแนวโน้มชัดเจนว่าการท่องเที่ยววิถีใหม่แบบ New Normal กำลังจะเกิดขึ้น โดยมีหน่วยงานภาครัฐอย่างการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยดำเนินการกำหนดมาตรฐานความปลอดภัยด้านสุขอนามัย ในชื่อโครงการ Amazing Thailand Safety and Health Administration หรือ SHA เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับนักท่องเที่ยวหลังการล็อกดาวน์จากการป้องกันการแพร่ระบาดของ COVID-19
เราเห็นแล้วล่ะค่ะว่าตอนนี้เนี่ยในเรื่องของอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว การที่จะทำให้คนอยากเดินทางท่องเที่ยวสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือความมั่นใจในความปลอดภัยในสุขอนามัย ดังนั้นเนี่ยเราก็ได้มีการกำหนดตรามาตรฐาน ตรามาตรฐานตัวนี้เนี่ยก็จะให้กับผู้ประกอบการที่ผ่านใน2ส่วนหลักๆเลยนะคะ ก็คือในส่วนของมาตรฐานการบริการ ซึ่งเรามีมาตรฐานการบริการสำหรับอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวเนี่ย10 ประเภทกิจการในส่วนของตัว SHA ตัวมาตรการด้านสุขอนามัยเนี่ยเราคนที่เป็นคนให้ setting เนี่ยคือกรมอนามัยนะคะ พอท่านได้ผ่านทั้ง2ส่วนแล้ว เมื่อท่านได้ apply สมัครเข้ารับตัวตรามาตรฐานแล้วผ่าน www.thailandsha.com สิ่งที่สำคัญที่สุดคือเมื่อท่านได้ตรามาตรฐานชาแล้วนั้นท่านก็คงต้องดำเนินการให้ได้ตามมาตรฐานและมาตรการการบริการอย่างเคร่งครัดนะคะ
สถานประกอบการที่นี่ต้องบอกว่าค่อนข้างจะเหนียวแน่นแล้วก็มีการประสานกับหน่วยงานภาครัฐตั้งแต่ช่วงโควิดระบาดครับมีการจัดประชุมกันเลยว่าเราจะดำเนินการกันต่อยังไงจนกระทั่งหลังจากคลายล็อกดาวน์สถานประกอบการกับภาครัฐอย่างสาธารณสุขจังหวัดมีการประสานกันใกล้ชิดมากแล้วก็มีการคุยกันเลยว่ามาตรการต่างๆทุกที่ต้องเหมือนกันนะมีการลงทะเบียนเข้าออกมีเจลแอลกอฮอล์ล้างมือมีการตรวจวัดอุณหภูมิแล้วก็ทุกอย่างเป็นการบริหารจัดการที่เป็นแนวทางเดียวกันหมดครับ
สิ่งที่เวลาที่ททท.เราได้ทำตัว SHA เนี่ยมันมีประโยชน์อย่างไร ก็คือว่าตัว SHA เนี่ยแหละค่ะมันเป็นสิ่งที่เราจะสร้างความมั่นใจให้กับ อุตสาหกรรมการท่องเที่ยว โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวในยุคที่เรายังต้องอยู่กับโควิดอีกพอสมควร การทำการตลาดของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะเราก็ใช้ตัว SHA เนี่ยแหละค่ะเป็นเครื่องมือทางการตลาดที่เรียกว่าเป็นอาวุธลับให้กับนักท่องเที่ยวที่สนใจที่จะมาเมืองไทยเขาได้เห็นนะคะว่าการเตรียมความพร้อมของภาคอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวเนี่ยมีความพร้อมในขณะไหน
มาตรฐานชา เป็นหลักการท่องเที่ยววิถีใหม่ที่จะช่วยสร้างความมั่นใจให้แก่นักท่องเที่ยว เป็นอีกหนึ่งเสาหลักทางเศรษฐกิจอย่างยั่งยืนและมั่นคงของประเทศต่อไป